بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เปิดประเด็นพูดคุย สำหรับเดือนรอมฎอนในปีนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ระหว่างเดือนรอมฎอนกับการรอคอยการปรากฏและการปฏิวัติโลกของท่านอิหม่ามมะฮดี อัจลัลลอฮุตะอาลาฟะรุชชะรีฟซึ่งสิ่งที่ ยืนยันถึงความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้ก็ได้แก่ บทดุอาที่เราได้รับการส่งเสริมให้อ่านในเดือนนี้นั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งดุอาอิฟติตาห์ที่ดูเหมือนว่าถูกประพันธ์ขึ้น เพื่อผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในยุคของการไม่ปรากฏกายของท่านอิหม่ามมะฮดีหรือที่เราเรียกว่าช่วงของกอยบะห์โดยเฉพาะนั่นเอง เพื่อเตรียมพร้อมผู้รอคอยอิหม่ามสำหรับการวอนขอสิ่งที่สำคัญที่สุดจากอัลลอฮ์นั่นก็คือการล่มสลายของผู้กดขี่ ความรอดพ้นของผู้ถูกกดขี่และการปกครองโลกของท่านอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามซึ่งเราได้อธิบายบางส่วนไปแล้ว ในครั้งที่ผ่านๆมา <coughs> ในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับเราจะพูดถึงการเตรียมพร้อม รู้หรือจิตวิญญาณของเราในด้านต่างๆที่ปรากฏอยู่ในช่วงต่างๆของดุอาอิฟติตาห์เพื่อเราจะสามารถสร้างสัมพันธ์ กับท่านอิหม่ามมะฮดีได้อย่างสมบูรณ์ ประเด็นแรกก็คือการสารภาพผิดเพื่อให้รู้ของเรานั้นผ่องแผ้วสูงสุด ดุอาอิฟติตาห์จะทำให้เราเห็นถึงความอุกอาจอย่างไม่เกรงกลัวและไร้ยางอายของตัวของเราเอง อันจะนำไปสู่ความต่ำช้าของตัวเราด้วยประโยคต่างๆที่ว่าฟะอินอับตะอันนีอัตับตุบิญะฮลีอะลัยก หากพระองค์ทรงล่าช้าในการตอบรับคำวิงวอนของข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็จะตำหนิพระองค์ด้วยความโง่เขลา แต่อัลลอฮ์ก็ทรงปฏิบัติต่อเราด้วยความเมตตาและโอบอ้อมอารีเหลือเกินฟะลัมอารอเมาลันชะรีมาอัศบะรอะลาอับดุลละอีมิมินกยาร็อบ พระองค์ทรงเมตตาเราเหลือเกินจนเราไม่เคยเห็นนายคนใดเลยที่จะอดทนต่อความกำแหง และความอาถรรพ์ของบ่าวชั่วเช่นเหล่านี้ พระองค์ทรงอดทนอดกลั้นกับเราอย่างไรท่านผู้ชมครับอินนะกะตะดะอูนีฟะวัลลีอัง ช่วงของดุอาอิฟติตาห์ตรงส่วนนี้จะ แสดงให้เราได้เห็นจะบอกให้เราได้รู้ว่าพระองค์ทรงอดทนกับเราอย่างไรอินนะกะตะดะอูนีฟะวัลลีอังพระองค์ทรงเรียกข้าพระองค์ทรงเชิญชวนข้าพระองค์แต่ข้าพระองค์กลับหันหลังให้กับพระองค์วะตะตะฮับบับุอิลัยยะฟะตะบัฆฎอิลัยกพระองค์ทรงมอบความรักแก่ข้าพระองค์ทรงมอบความเมตตาแก่ข้าพระองค์แต่ข้าพระองค์กลับ รังเกียจพระองค์และปฏิบัติต่อพระองค์ด้วยความจริงชัง วะตะตะวัดดะดุอิลัยฟะลาอักบัลุมิงพระองค์ทรงแสดงความรักต่อข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์กลับไม่ยอมรับความรักนั้นของพระองค์บางครั้ง เราเห็นพฤติกรรมเช่นนี้ในเด็ก แม่ของเขาพยายามแสดงความรักต่อเขาแต่เขาไม่ยอมรับยังคง โกรธและไม่พอใจแม่ของตนอยู่เช่นนั้น อัลลอฮ์ทรงแสดงความรักต่อเราแต่เรากลับเล่นตัวและตั้งแง่ไม่ยอมรับกะอันนะลิยัตทะวละอะลัย โดยคิดว่าตัวเองมีดีและมีบุญคุณต่อพระองค์ที่พระองค์ต้อง งอนง้อเราแต่ในความฮึกเหิมและความก้าวร้าวทั้งหมดของเรานี้ฟะลัมยัมนะกะซาลิกะมินัรเราะห์มะตลีมันก็ไม่ได้ทำให้อัลลอฮ์ไม่ทรงเมตตา เราอีกต่อไปวัลอิห์ซานิอิลัยวัตตะฟัฎลอะลัยบิจูดิกะวะกะรมิกมันไม่ได้ทำให้พระองค์ทรงเลิกที่จะทำดีกับข้าพระองค์และทรงเลิกที่จะโปรดปรานข้าพระองค์ ฟารฮัมอับดะกัลจาฮิลโอ้อัลลอฮ์โปรดทรงเมตตาบ่าวผู้โง่เขลาคนนี้ของพระองค์ด้วยเถิด บ่าวที่ไม่เข้าใจอะไรเลยบ่าวที่ทำตัวเลวทรามทำตัวน่ารังเกียจ ต่อหน้าความเมตตาและความรักทั้งหมดที่พระองค์ทรงมีให้ วะจุดอะลัยฮิบิฟัฎลิอิห์ซานิกะอินนะกะจาวาดุนกะรีมดังนั้น จึงไม่แปลกที่ผู้ที่จาริกบนเส้นทางไปสู่ความใกล้ชิดของอัลลอฮ์นั้นจะคิดถึงเดือนรอมฎอนและทวินหาเดือนรอมฎอนในยามที่เดือนนี้ผ่านพ้นเข้าไปแล้วเพราะในเดือนนี้นั้นเขาสามารถวิงวอนและระบายความในใจกับอัลลอฮ์ด้วยดุอาอิฟติตาห์ที่งดงามเช่นนี้ได้ เขาสามารถร่ำไห้สามารถหลั่งน้ำตาด้วยกับบทดุอาบทนี้ได้ ท่านผู้ชมครับดุอาบทนี้สามารถทำให้เราเติบโตและสุกงอมได้อย่างแท้จริง เพราะใครก็ตามที่ตระหนักถึงสภาพที่เสื่อมทรามและเลวร้ายของตนเองเขาก็จะเติบโตและสุกงอมได้ ใครก็ตามที่สารภาพต่ออัลลอฮ์ถึงสารภาพอันเลวร้ายของตนเขาก็จะได้รับการแก้ไขและปรับปรุง ท่านผู้ชมครับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงต้องการก็คือสิ่งนี้พระองค์ทรงประสงค์ให้บ่าวของพระองค์นั้นรู้ตัวเป็นอย่างไร รู้ตัวว่าอยู่ในสภาพอย่างไร และด้วยกับดุอาอิฟติตาห์นี้เราได้ประกาศอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาว่าเรารู้ถึงสภาพที่แท้จริงของตัวเราแล้วและอัลลอฮ์จะทรงเมตตาบ่าวที่มีคุณลักษณะเช่นนี้อย่างแน่นอน ท่านผู้ชมครับนัยยะของดุอาอิฟติตาห์ที่เราได้กล่าวไปแล้วนี้แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของดุอาบทนี้รวมทั้งดุอาอื่นๆทั้งหมดจากบรรดาวิสุทธิบุคคลมะซูมินอะลัยฮิมุสสลามในการทัลกีน ที่เราเรียกในภาษาอาหรับว่าทัลกีนคือการย้ำเตือนและสอดใส่ความหวังในหัวใจของเราต่อความรักต่อความเมตตาและการอภัยของอัลลอฮ์ซึ่งเราเองก็จำเป็นต้องได้รับการทัลกีนการตอกย้ำดังกล่าวนี้เพราะเราตกอยู่ในสภาวะและเงื่อนไขของความสิ้นหวังอยู่ตลอดเวลา ท่านผู้ชมครับชีวิตของเราในโลกนี้เต็มไปด้วยเงื่อนไขของความสิ้นหวัง ด้วยเหตุผลต่างๆอย่างเช่นการกระซิบกระซาบของมารที่ตัวมันเองก็สิ้นหวังหรือเกิดจากอุปสรรคปัญหาและความยุ่งยากต่างๆในชีวิตของเราบ่อยครั้งที่ทำให้เราสิ้นหวังต่อความเมตตาของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องระวังอยู่เสมอ ก็คือต้องห่างไกลจากความสิ้นหวังโดยกำหนดให้เป็นโปรแกรมชีวิตเลยว่า ทุกช่วงเวลาหนึ่งๆนั้นจะต้องขจัดความสิ้นหวังเหล่านี้ออกมาจากหัวใจของเราและหนึ่งในวิธีการขจัดความสิ้นหวังดังกล่าวนี้ก็คือการอ่านดุอาที่มาจากบรรดาวิสุทธิบุคคลนั่นเองซึ่งเราจะดุอาวิงวอนตามระดับความหวังของเรา เราจะอิสติฆฟาร์เท่าที่เรามีความหวังไม่ใช่เท่าที่เรามีความผิดบาป เราจะอิสติฆฟาร์เท่ากับความหวังที่มีต่อการอภัยของอัลลอฮ์ไม่ใช่เท่ากับระดับของความหวาดกลัวปรโลกของเรา เราลองมาพิจารณาดูเนื้อความเหล่านี้จากดุอาอิฟติตาห์ดูซิว่ามันก่อให้เกิดความหวังขึ้นในหัวใจของเราอย่างไร فكم يا إلهي من قربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها ทุกภัยความโศกเศร้าและภัยบาละ ตั้งมากมายเท่าใดแล้วที่อัลลอฮ์ทรงขจัดปัดเป่ามันออกไปจากชีวิตของข้าความเมตตาตั้งมากมายเท่าใดแล้วที่พระองค์ทรงแผ่มันให้ครอบคลุมชีวิตของข้าพระองค์อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะลาฮิลมิฮิบะดอิลมิฮิ ขอขอบคุณอัลลอฮ์ผู้ซึ่งแม้จะทรงรู้ดีถึงสภาพของข้าพระองค์แต่ กลับปฏิบัติต่อข้าพระองค์ด้วยความอดทนต่อความผิดบาปและการฝ่าฝืนของข้าพระองค์อัลฮัมดุลิลลาฮิอะลาอัฟฟิฮิบะดะกุดเราะติฮิขอขอบคุณอัลลอฮ์ผู้ทรงอภัยให้กับข้าพระองค์ทั้งที่พระองค์ทรงมีอำนาจอย่างล้นเหลือ อัลฮัมดุลิลลาฮิอะลาตูลอานาติฮิฟีฆอฎบิฮิขอขอบคุณอัลลอฮ์ผู้ทรงควบคุมความกริ้วของพระองค์และไม่ทรงหลั่งมันลงมาอย่างข้าพระองค์ทั้งที่พระองค์ทรงสิทธิ์อย่างสมบูรณ์ที่จะทรงกริ้วโกรธข้าพระองค์ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีลายุฮตะกฮิญาบุวะลายุกละกุบาบุวะลายุรัดดุซาอิลุวะลายุค็ยบอามิลุขอขอบคุณอัลลอฮ์ที่ไม่เคยปิดประตูแห่งความเมตตาของพระองค์ไม่เคยบอกปัดป่วนขอ และไม่เคยทำให้ผู้ที่มีความหวังในพระองค์นั้นสิ้นหวังเลย ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าถ้อยคำเหล่านี้ทำให้เกิดความหวังขึ้นในหัวใจของเรามากมายเพียงใดทั้งหมดเหล่านี้คือการทัลกีนความหวังหรือการตอกย้ำความหวังซึ่งเราทุกคนจำเป็นต้องมีความหวังดังกล่าวเพราะมันมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการปรากฏและการปฏิวัติโลกของท่านอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามการวิงวอนให้ท่านอิหม่ามมาปรากฏและให้เกิดสภาพอันงดงามต่างๆภายใต้การปกครองอันจำเริญของท่านอิหม่ามผู้ที่ไม่มีความหวังและมีแต่ความสิ้นหวังจะไม่สามารถเป็นมุนทซิรเป็นผู้รอคอยท่านอิหม่ามมะฮดีได้เขาจะไม่วอนขอการปรากฏและการปฏิวัติของท่านอิหม่ามมะฮดีเขาจะไม่มีวันเห็นเลยว่าความรอดพ้นของมนุษยชาติด้วยการช่วยเหลือของท่านอิหม่ามมะฮดีนั้นมันใกล้มาถึงแล้วเขาจะไม่เชื่อว่ามนุษยชาติจะได้รับความรอดพ้นเขาจะยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ในขณะนี้ของมนุษย์และไม่สามารถจินตนาการสภาพที่ดีขึ้นกว่านี้ของมนุษย์ได้เลย ซึ่งท่านผู้ชมครับสื่อของพวกมหาอำนาจสื่อของมุสตักบิรีนก็พยายามทำให้ชาวโลกสิ้นหวัง ต่อการมีสภาพที่ดีขึ้นกว่านี้ พวกเขาพยายามที่จะตอกย้ำว่าเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะมีสภาพที่ดีขึ้นดังนั้นเมื่อเป็นไปไม่ได้จงยอมรับสภาพดังกล่าวนี้นี่คือการทัลกีนหรือการตอกย้ำความ สิ้นหวังของบรรดามหาอำนาจและมุสตักบิรีนต่อชาวโลกและการที่ผู้คนไม่ลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงแก้ไขสภาพของตนเองก็เนื่องมาจากว่าพวกเขานั้นสิ้นหวังอันเกิดมาจากการเป่าหูและการโฆษณาชวนเชื่อของมุสตักบิรีน ดังกล่าวนี้นั่นเองแต่ผู้ที่ตั้งแต่แรกเริ่มของดุอาอิฟติตาห์ได้เผยความหวังของตนต่ออัลลอฮ์อย่างมากมายเท่านั้นนะครับที่จะสามารถแสดงความปรารถนาและความหวังการปรากฏและการปฏิวัติโลกของท่านอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามในตอนท้ายของดุอาอิฟติตาห์ได้ ท่านผู้ชมครับอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นสำหรับการเตรียมจิตวิญญาณของผู้ถือศีลอดให้พร้อมเพื่อการวิงวอนขอการปรากฏของท่านอิหม่ามมะฮดีก็ได้แก่การขจัดการ อหังการการหยิ่งยโสหรือที่เรียกว่าตะกับบุรและความลำพองให้หมดไป เพราะผู้ที่นบนอบและถ่อมตนณเบื้องพระพักตร์ของอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะนบนอบถ่อมตนต่อมวลมิตรเอาลียะของอัลลอฮ์ ดุอาอิฟติตาห์จะช่วยเราในเรื่องนี้นะครับโดยให้เรากล่าวสำนวนและประโยคต่างๆอย่างเช่นอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีไลซะละฮูมุนาซิอุยุอาดิลุวะลาชะบีฮุยุชาคิลุวะลาฎอฮีรุยุอาซิดุขอสรรเสริญอัลลอฮ์ผู้ซึ่งไม่มีใครสามารถคานอำนาจของพระองค์ได้ ไม่สามารถเทียบเคียงพระองค์ได้และไม่จำเป็นต้องมีใครมาสนับสนุนพระองค์กอฮะรบะอิซซะติฮิลอิซซะวะตะวาฎอะลิอะซะมะติฮิลอุซมาไม่ว่าใครจะมีเกียรติสักเพียงใดก็ต้องยอมสยบต่อความเกรียงไกรของพระองค์และไม่ว่าใครจะยิ่งใหญ่สักเพียงใดก็ต้องนอบน้อมอย่างต่ำต้อยเบื้องหน้าความยิ่งใหญ่ของพระองค์หรือในบางสำนวนท่านผู้ชมครับเราจะกล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์ด้วยความนบนอบว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีมินคัชยะติฮิตัรอดุสสมาอวะสุกานุฮาด้วยความหวาดกลัวอัลลอฮ์ชั้นฟ้าจะส่งเสียงกัมปนาทและจากฟ้าจะกรีดร้องตัรจุฟุลอัรฎุอุมมารุฮาชาวดิน และพื้นดินจะสั่นสะท้านวะตะมูจุนบิฮารุวะมัยยัสบะฮุฟีกอมรอติฮาทะเลและมหาสมุทรจะเกิด คลื่นลมรุนแรงท่านผู้ชมครับสำนวนต่างๆที่กล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ไว้อย่างงดงามเหล่านี้เป็นสำนวนที่สามารถทัลกีและตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ให้เข้าไปในหัวใจให้เกิดขึ้นในหัวใจของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพและจะสามารถขจัดตะคับบุรความยโสโอหังให้ออกไปจากหัวใจของเราได้อย่างดียิ่ง จริงอยู่แม้ว่าในชีวิตของเรานั้นจะมีปัจจัยมากมายที่ทำให้ตะคับบุรหมดไปจากหัวใจของเราอย่างเช่นความล้มเหลวในชีวิต หรืออย่างเช่นข้อจำกัดและอุปสรรคปัญหาต่างๆอย่างเช่นความบกพร่องและความขาดแคลนต่างๆในชีวิตแต่ก็ยังไม่เพียงพอเราจึงจำเป็นต้องอาศัยการนมาซต้องอาศัยการดุอาเพื่อทำให้เรามีความนบนอบเพราะตราบเท่าที่ความนบนอบดังกล่าวนั้นยังไม่เกิดขึ้นในหัวใจของเราเราจะไม่สามารถเคารพและให้เกียรติมวลมิตรของอัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์ได้เลย แต่เมื่อความนบนอบนั้นเกิดขึ้นแล้วเราจะแสดงความเคารพและเทิดเกียรติท่านศาสดา และบรรดาวิสุทธิบุคคลมะซูมีนด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างที่สุดว่าอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอับดิกะวะรอซูลิกวะอามีนิกะวะซะฟียิกวะฮะบีบิกะวะคียรติกะมินคัลกิกวะฮาฟิซิซิริกวะมุบัลลิกิริซาลาติกอัฟฎลวะอัฮซนะวะอัจมัลวะอักมัลวะอัซกาวะอันมา وأطيب وأطهر وأسنى أكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. การกล่าวถึงความงดงามและความดีงามทั้งหมดนี้ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมนั้นเป็นเครื่องหมายของสิ่งที่เราเรียกว่าทวาดุหรือความนบนอบที่เกิดขึ้นในหัวใจของเราจากการกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ในช่วงก่อนหน้านี้ของดุอา อิหม่ามซอดิกอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่าวิลายะตุนาวิลายะตุลลอฮ์หมายความว่าวิลายะของอะห์ลุลเบตอะลัยฮิมุสสลามก็คือวิลายะที่ผ่องถ่ายมาจากวิลายะของอัลลอฮ์ดังนั้นหากการนมาซการถือศีลอดและการดุอาไม่สามารถทำให้คนหนึ่งนบนอบต่ออัลลอฮ์ได้เขาก็จะไม่นบนอบและถ่อมตนต่อมวลมิตรของอัลลอฮ์เขาก็จะไม่สามารถที่จะรักษามารยาทต่อท่านอิหม่ามมะฮดีซึ่งบุคคลเช่นนี้ย่อมจะไม่มีความหวังต่อการปรากฏและการปฏิวัติและการใช้ชีวิตภายใต้การปกครองของอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามได้อย่างแน่นอนหากการอ่านกุรอานที่เราอันซันนาฮาซันกุรอานอะลาญะบัลินละรออัยตะฮูคาชิอันมุตะศดดิอัน มินคัชยะติลลาห์การอ่านกุรอานที่หากกุรอานนี้ถูกประทานลงมายังภูเขาภูเขาจะนบนอบและแตกละเอียดเนื่องจากความเกรงกลัวอัลลอฮ์ หากการอ่านกุรอานในโองการนี้ไม่ทำให้เรานบนอบได้ ความหวังต่อการปรากฏของท่านอิหม่ามมะฮดีก็จะไม่เกิดขึ้นในหัวใจของเราเช่นกัน ดังนั้นขอให้เดือนรอมฎอนนี้เราจะสามารถขจัดความ ยะโสความตะคับบุรออกไปให้หมดจากหัวใจของเราและกลายเป็นผู้นบนอบต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการถือศีลอดการละหมาดการอ่านกุรอานการยกมือขึ้นขอดุอาต่างๆในเดือนนี้เพื่อที่ว่าทวาดุความนอบน้อมจะอย่างรากลึกลงในหัวใจของเราแล้วเราจะเห็นว่าเราจะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเพียงใดต่อการดุอาให้กับท่านอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามต่อการทวัสซุนแสวงหาสื่อสัมพันธ์กับท่านและต่อการวอนขอให้อัลลอฮ์ทรงเร่งการปรากฏและการปฏิวัติโลกของท่านอิหม่ามขอให้ทุกท่านอยู่ในความเอ็นดูและความเมตตาของอัลลอฮ์ภายใต้บารมีของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมและครอบครัวผู้บริสุทธิ์ของท่านวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์